สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านคะ ดาวอังคารย้ายรอบนี้ท่านจะมีโชคมีลาภจะมาให้คุณแก่ท่านด้านใดบ้างนะคะและ มีเรื่องอะไรไหมที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยนะคะ ดาวอังคารย้ายในวันที่สองมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเวลาเดือนกว่านะคะของดาวอังคารของ การที่ดาวอังคารย้ายรอบนี้อันดับแรกนะคะสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนก็คือว่าท่านจะเกิดความสำเร็จและมีความมั่นคงในชีวิตค่ะสิ่งที่ท่านพยายามทำในช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่ท่านเริ่มต้นสิ่งที่ท่านเหนื่อยในช่วงที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้จะเริ่มเข้าที่เข้าทางและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะคนจะจับจ้องมาที่ตัวท่านคนจะไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้นค่ะคนจะให้โอกาสใหม่ๆด้านการงานแก่ท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ตัวท่านเองก็จะค้นพบโอกาสใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยดวงการงานค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควรเกิดความมั่นคงไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าท่านเริ่มมีอ่าท่านเริ่มมีความคิดว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเริ่มอยากจะมองหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำบางท่านก็อยากทดลองทำในสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนหรืออยากจะออกนอกกรอบอยากจะทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง นะคะช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะคะ ฉะนั้นอยากทำอะไรให้ทำเป็นช่วงที่ท่านอยากจะทำนั่นทำนี่เป็นช่วงที่ท่านมีความรู้สึกว่าอยากมีอยากได้อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิมอยากให้คนในครอบครัวนะคะกินอิ่มนอนหลับมากกว่าที่เป็นอยู่ และในช่วงนี้แนะนำนะคะหากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำ ทำเลยนะคะและให้ท่านทำให้เต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำเดินหน้าลุยกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จมีสูงมากและที่สำคัญงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงหากท่านกำลังทำอะไรอยู่ไฟให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะถ้าท่านนั้นมีปัญหาก็ให้ท่านรีบแก้ไขอย่าได้ถอดใจเด็ดขาดเพราะว่างานจะทำให้คนจับจ้องและท่านจะทำสำเร็จคนจะชื่นชมท่านงานทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ท่านทำจะทำให้ท่านจะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้หนึ่งสิ่งที่ท่านจะต้องเจอเต็มๆก็คือว่างานของท่านนั้นจะเยอะขึ้นงานยุ่งงานเยอะต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันดาวงานขยับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากบอกเลยว่า เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อนั้นละท่านดีขึ้นนะคะยิ่งทำยิ่งได้ได้งานเพิ่มขึ้นบางท่านก็งานพิเศษก็จะเข้ามาและงานที่ท่านทำประจำก็ยุ่งพอสมควรเรียกได้ว่ายุ่งและเหนื่อยละทำงานไปปาดเหงื่อไปต้องขอเรียนตามตรงนะว่าทำงานไปปาดเหงื่อไปยังคงเหนื่อยดาวย้ายมาส่งเสริม นำงานมาให้ แต่รายรับของท่านจะไม่มีคำว่าทำแล้วขาดทุนทำแล้วไม่มี อะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ทำแล้วได้ทำแล้วท่านจะมีข่าวดีทำฟรีงานฟรีจะไม่มีให้ท่านได้สัมผัสแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นจะมีใครบางคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงาน เช่นมอบหมายโปรเจกต์ดีๆให้ท่านได้ทำเปิดโอกาสใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำงานอยู่หรือไม่ก็จะมีใครบางคนนะชักชวนท่านไปร่วมงานหรือว่ารับจ็อบร่วมกันกับเขานะคะหากทำงานประจำก็จะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะใช้ไหว้วานให้ทำงานบางอย่างให้ ซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำและเป็นงานที่สำคัญหรือบางอย่าง ท่านอาจจะได้ทำงานแทนคนอื่นด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะคือพูดง่ายๆเป็นช่วงที่ท่านนั้นอาจจะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยว่าช่วงระยะเวลานี้คนจะเข้ามาหาท่านค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะเรียกได้ว่ามาในทุกรูปแบบทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวเรียกใช้ท่านก็บ่อยขึ้นด้วยหากรับงานอิสระฟรีแลนซ์เป็นช่วงที่ลูกค้าเก่าๆจะกลับมาลูกค้าใหม่ๆก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะจะให้โอกาสท่านด้านการงานนะคะท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญนะสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์และหากท่านตั้งใจที่อยากจะนำงานประจำไปต่อยอดช่วงนี้ท่านจะได้ทำแน่นอนนะคะจะมีคนเข้ามาจ้างงานหรือว่าเข้ามาใช้บริการเป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์ด้วยนะคะข้อนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเพราะว่าบางท่านนั้นใช้คำว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองปากให้โชคให้ลาภก็ได้การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆก็จะง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดหากท่านเป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงระยะเวลานี้นะคะเหมาะแก่การออกหาลูกค้าเหมาะแก่การนัดเปิดนัดพบลูกค้านัดเจอลูกค้านะคะ ช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์ท่านจะขายงานได้ ลูกค้าจะเชื่อมั่นและตัดสินใจซื้อสินค้าหรือว่าซื้อสิ่งที่ท่านขายได้ง่ายขึ้น ช่วงดวงเปิดนะคะ อย่าอยู่กับที่ให้ท่านออกหาลูกค้าออกพบปะผู้คน แล้วท่านจะมีข่าวดีค่ะ หากค้าขายก็ให้ท่านทำการกระตุ้นยอดขายจากโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ก็ทดลองนำสินค้าใหม่ๆ มาวางขายควบคู่กับสินค้าเก่าก็ได้นะคะ อยากจะขอโอกาสจากใคร อยากจะขอทำงานไหน ก็ให้ท่านเดินเข้าไปหาแล้วท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ หากท่านมีรายรับ เพียงช่องทางเดียวในช่วงระยะเวลานี้ถ้าอยากทำอาชีพชีพเสริม ถ้าท่านขนขวายและตั้งใจท่านจะได้ทำแน่นอนนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากที่ผ่านมาท่านเคยทำอะไรก็ตาม แต่ว่ามีเหตุผลบางประการทำให้ท่านต้องหยุดทำไป ช่วงนี้ให้ท่านนำกลับมาทำใหม่นะคะ เป็นช่วงที่สิ่งที่ท่านเคยทำจะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง และสิ่งที่ท่านทำอาจจะเป็นงานพิเศษหรือว่าอาชีพเสริม จะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วย โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นช่างซ่อมเซอร์วิสบริการถึงที่เข้าถึงลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านจะเข้ามาดี หากท่านตั้งใจที่จะขายทรัพย์สินส่วนตัว ท่านก็จะขายได้ ขอเพียงอย่างเดียวขอให้ท่านทำให้เต็มที่ อย่าท้อแท้ก็พอนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย และเป็นช่วงที่คนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ท่านเกี่ยวข้อง อ่า คนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่าน จะให้การช่วยเหลือดีใครบางคน จะนำข่าวดีและโชคลาภมาให้นะคะ ช่วงนี้อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ถ้าท่านมั่นใจว่าบุคคลคนนั้นจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในเรื่องนั้นๆก็ให้ท่านเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ เช่น อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ท่านรักและเคารพก็ได้ หรือแม้แต่เอ่ยปากกับ บุตรหลานที่เขา สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ได้ หรือเอ่ยปากกับคู่ครองคนรักก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ เดินทางบ่อยจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะและเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงก็จะเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านนั้นเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานแล้ว จะได้ไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยไปมาก่อนด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านค่อนข้างเด่น อยากจะไปไหนก็จะได้ไป จะมีเหตุการณ์ในท่านได้ไปในที่ที่ท่านนั้น บังเอิญเจอนะคะ บังเอิญเจอนะ ไม่ได้ตั้งใจไปจะตั้งใจไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแต่ท่านจะได้แวะได้ได้เข้าไปสถานที่แห่งนั้นนะคะ ขอย้ำอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเผื่อว่าท่านฟังแล้วอาจจะเป็นแนวทางดีๆ ให้ท่านนั้นนำไปลองปรับใช้กับตัวท่านเองดูก็ได้ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม ทำให้เต็มที่ หรือไม่ว่าท่านจะทำโปรเจกต์อะไรอยู่ก็ตาม งานอะไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลานี้ขอเพียงท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำ หากมีปัญหาอย่าได้ลดละความพยายาม อย่าได้ทิ้งเด็ดขาด เพราะว่า ในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ท่านทำ ท่านจะทำสำเร็จ และจะทำสิ่งสิ่งนี้จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงในภายภาคหน้า และจะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นนะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่ท่านทำในช่วงระยะเวลานี้ ขอเพียงท่านไม่ละความพยายามนะคะ ท่านจะทำสำเร็จแน่นอน นั่นก็เป็นเพราะว่างานให้โชคให้ลาภ การเงินดีขึ้น ถามว่าในช่วงระยะเวลานี้ฟังดูแล้วเหมือนว่ามันจะง่ายไปหมด และดีซะเหลือเกินนะคะ เหนื่อยไหม ยังคงเหนื่อยตามปกตินะคะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ ได้เงินมาง่ายๆ ไม่ออกแรง ไม่ได้เงินแน่นอนนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าบางอย่างท่านจะเหนื่อยน้อยๆ เหนื่อยน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้สาเหตุเพราะว่าที่ท่านเหนื่อยเพิ่มขึ้นก็คือว่างานของท่านจะเพิ่มขึ้น เวลาส่วนตัวจะลดน้อยลง ข้อดีท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน บุตรหลานบริวารคนรอบข้างบางคนก็จะนำข่าวดีมาให้ เดินทางแล้วดีนะคะในช่วงนี้ และเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ช่วยการช่วยเหลือท่านดีสำหรับท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ถ้าถึงท่านไม่สนใจบางครั้งนะคะ เขาจะมาหาท่านเองนะ หรือหากท่านมีคู่มีครอบครัวแล้ว ช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านนะคะ หากท่านนั้นติดขัดมีปัญหา ให้ท่านนึกถึงคู่ครองคนรักนะคะ ปรึกษาเขาบางเรื่องเขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเลยล่ะ และช่วงระยะเวลานี้หากท่านใดที่การเงินรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะดีขึ้น ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะหมุนเงินได้ดีขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นพอสมควรนะคะ เด่นหลายด้านด้วย ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนี้ล่ะ ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นว่าทำอะไรก็ขอให้ โชคดีและสำเร็จลุล่วงค่ะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ